นี่ละ ผลงานครับปลูกกล้วยคาเวนดิชบนคูคันแทนาครับพี่น้องเด้อ บ่ลองบ่ฮู้ครับแอดมิน บ่าววินพิณซิ่งลองแล้วครับ รอดเดือนเมษามาครับพี่น้อง ต้นเก่าตายครับ กล้วยแถวนี้ปลูกไว้ช่วงประมาณ มกราประมาณนี้แหละครับพี่น้อง รอดเมษามานึกว่าตายครับแตกหน่อออกมาสวยกว่าเดิมครับ <laughs> เอาพี่น้องเด้อแตกหน่อออกมาสวยกว่าเดิมครับ ครับวันนี้ก็สิพาพี่น้องไปปลูกกล้วยอีกครับ ไปปลูกกล้วยบนคูคันแทนาครับขุดหน่อกล้วยครับพี่น้องขุดยากจักหน่อยครับเพราะหน่อมันใหญ่ครับ ขุดหน่อกล้วยเด้อขุดยากจักหน่อยครับหลังจากตัดเครือออกไปแล้วครับ ตัดเครือออกไปแล้วครับพี่น้องเด้อจังขุดหน่อได้ครับ ข้อห้ามที่สุดครับ แอดมินเจอกับเจ้าของแล้วไม่จำเป็นอยากขุดหน่อกล้วยครับเพราะจะทำให้กล้วยไม่สมบูรณ์ครับถ้า ช่วง ที่มันออกปีออกเครือครับหรือว่าช่วงกำลังม่านครับ ขุดยากจังน้อยครับต้องใส่เสียมอย่างดีครับพี่น้องเสียม อย่างหนาตาช้างเพิ่นว่า <laughs> เอาขุดกล้วยเด้อเหลือไว้แค่ต้นเดียวครับพี่น้องเด้อ ต้นเดียวครับอย่าไว้หลายครับมันแย่งอาหารกันครับพี่น้องขุดหน่อกล้วยไปปลูกบนคูคันแทนาครับ บ่าววินพิณซิ่งครับพาพี่น้องไปปลูกกล้วยคาเวนดิชครับ ปลูกบนคูคันแทนาไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้ครับพี่น้องเด้อมีอยู่พื้นที่อีกตรงหนึ่งครับ ถ้าเป็นคูคันแทนาหรือว่าโคกหนองนาไว้ครับ ไว้เพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจครับพี่น้องพาพี่น้องไปปลูกครับ ได้หน่อกล้วยครับได้หน่อกล้วยแล้วก็จะพาพี่น้องไปปลูก บนคูคันแทนาหรือว่าปลูกไว้ช่วงหน้าแล้งก็ตายไปแน่ครับเพราะพี่น้อง ผู้ใดผ่านเดือนเมษามาแล้วก็ถือว่าโชคดีครับนี่ผ่านเดือนเมษามาแล้วครับได้หน่อกล้วยมาแล้วครับพี่น้อง ได้หน่อกล้วยมาแล้วครับมาปลูกโคกหนองนาครับพี่น้องเด้อ ปลูกโคกหนองนา ปลูกไว้แล้งมาหันครับมันตายหลายต้นครับพี่น้อง พามาพี่น้องมาปลูกกล้วย สำหรับ กล้วยคาเวนดิชครับพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาปลูก อยู่หน้าครับ หลังจากปลูกเมื่อแล้งที่แล้วตายหลายต้นครับพี่น้องเพราะร้อนเสียเหลือเกินครับมาปลูกใหม่ครับพี่น้อง ปลูกใหม่ครับ กล้วยคาเวนดิชเด้อครับปลูกอยู่หน้าครับภาคอีสานครับ บ้านกับผมเองครับอาจสามารถบ้านเกิดถิ่นกำเนิดเมืองร้อยเกินครับ ดินซุ่มๆครับฝนเริ่มมาครับพี่น้อง ฝนเริ่มมาเด้อ พาพี่น้องมาปลูกกล้วยคาเวนดิชครับ ตายก็หลายครับพี่น้องปลูกไม้ครับตายกับปลูกไม้ครับพี่น้องเด้อ ครับ ปลูกแบบง่ายๆคือผมนี่ละ ผมบ่ล่องหยังดอกครับพี่น้องเด้อปลูกเลยครับ เพราะว่ากล้วยมื้อนี้ทนแล้งครับ แต่บ่แล้งคือสงกรานต์มึงหันครับพี่น้อง อันนี้ครับ จะให้มัน ออกเครือทางนี้ครับขุดหลุมไว้แล้วครับพี่น้อง ปลูกเลยครับ ปลูกเลย ปลูกบนคันนา บนคูกันแทนาครับพี่น้อง ครับผม เอาปลูกเด้อปลูกกล้วยคาเวนดิชครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนผู้ใดอยากได้สายพันธุ์ไปปลูกครับพี่น้อง เป็นกล้วย เครือใหญ่ หวีใหญ่ครับพี่น้อง เครือใหญ่หวีใหญ่ครับ มันเป็นแอ่งกระทะครับพี่น้องเวลาฝนตกมาครับ มันจะได้ เพราะว่า ภาคอีสานบ้านเฮามัน ฝนมันสิบ่ตกดีก็แถวภาคใต้เขาเจ้าครับ แต่มันติดแล้วเฮาจังค่อยถมรากถมรากขึ้นมาครับพี่น้องเด้อปลูกกล้วยคาเวนดิชครับ สูตร บ่าววินพิณซิ่งครับพี่น้องปลูกบนโคกหนองนา นี่ครับสูตรผมครับ ตัดใบออกครับพี่น้องเด้อ ปลูกจังสี่ได้ติดเร็วครับ ครับปลูกติดเร็วครับพี่น้อง ปลูกแบบนี้จะติดเร็วครับ สูตรผมดอกหว่า <laughs> บางคนก็ตัดต้นครับพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องเด้อเสร็จเรียบร้อย ปลูกกล้วยคาเวนดิชครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็สิตัดใบออกนี่อยู่ครับนิดนึงครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง กล้วยคาเวนดิชครับปลูกบนคันคูคันแทนาครับ ตามมาปลูกไว้หลายบ่ครับ ครับปลูกตั้งแต่ก้อนแรงครับพี่น้อง มันตายแล้วกะ แตกหนอมาใหม่ครับพี่น้องเด้อนี่เอาไปขยายพันธุ์ได้ครับ แตกหนอสองหนอแบบนี้ครับพี่น้อง ปลูกไว้ตาคนละ ประมาณมกราครับ มกราละ ผลงานครับปลูกกล้วยคาเวนดิชบนคูคันแทนาครับพี่น้องเด้อ พอล่องบ่ฮู้ครับแอดมิน บ่าววินพิณซิ่งล่องแล้วครับ รอดเดือนเมษามาครับพี่น้อง ต้นเก่าตายครับ กล้วยแถวนี้ปลูกไว้ช่วงประมาณ มกราประมาณนี้แหละครับพี่น้อง รอดเมษามานึกว่าตายครับแตกหน่อออกมาสวยกว่าเดิมครับ <laughs> เอาพี่น้องเด้อแตกหน่อออกมาสวยกว่าเดิมครับ นะครับกล้วยคาเวนดิชครับนี่คือต้นเก่ามันครับพี่น้องเด้อ ตอนนี้ช่วงประมาณ ต้นเดือนมิถุนายนครับ วันที่9ครับ9วันที่9มิถุนายน 2567ครับ แตกหนอขึ้นมาสวยก็เดิมครับพี่น้องได้2หนอเลยเป็นจังได เอาไปขยายพันธุ์ได้อีกหนอหนึ่งครับพี่น้องกล้วยคาเวนดิชครับเป็นพืชที่ทนแล้งที่สุดครับพี่น้องถ้ากล้วยน้ำว้าตายหมดครับ กล้วยน้ำว้าจะตายแล้งหมดเลยครับแต่กล้วยคาเวนดิชหรือว่ากล้วยหอมทองก็จะตายหมดครับ แต่กล้วยคาเวนดิชนี่ยังเหลือครับพี่น้องเด้อ เพราะมันยังเหลืออยู่ครับ ครับทดสอบแล้วครับผ่านครับปลูกบนคูคันเทนาบ้านเราครับ ให้รถไถเพิ่นดันขึ้นมาครับพี่น้องเด้อรถไถดันขึ้นมาครับ แล้วเราก็สิเอามาปลูกครับ เหลือจากนั้นครับ แตกหน่อแบบนี้แล้วครับเอาปุ๋ยสูตร15 15ใส่อย่างเดียวครับ ผมบ่ใส่ขี้งัวเลยครับมันน่านเขียวหรือว่ามันอาจจะเป็นหนอนกอครับพี่น้องเด้อ สูตร15 15มาใส่เดี๋ยวจะต้นสูงเลยครับ เพราะว่าปลูกบนที่โล่งๆนี่มันต้นมันจะสูงครับ ถ้าปลูกในร่มต้นมันจะเตี้ยครับแต่ว่าปลูกในที่โล่งๆนี่ข้อดีครับพี่น้อง มันต้นสูง มันงามเร็ว แล้วเครือใหญ่ลูกใหญ่ครับยิ่งเฮาบำรุงดีครับพี่น้องเด้อกล้วยคาเวนดิชครับ กล้วยคาเวนดิชถ้าเราบำรุงดีครับ มันก็สิออกมาต้นใหญ่ เครือก็สิใหญ่ลูกใหญ่ครับ ข้อเสียอย่างเดียวครับพี่น้องเด้อผมบ่ตัวครับ ข้อเสียอย่างเดียวกล้วยคาเวนดิชครับ พาไปชมครับ อีกข้อหนึ่งเด้อช่วงกล้วยกำลังเจริญพันธุ์ครับกล้วยกำลังเจริญพันธุ์ หรือว่าสิขุดหน่อไปขยายพันธุ์หรือว่า นี่ครับเป็นข้อผิดพลาดอย่างแห้งครับทดสอบดูแล้วครับช่วงกล้วยอายุกำลังสิ ออกปีหรือว่า จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องจะให้กล้วยบ่สมบูรณ์เด้อครับ ห้ามขุดหน่อเด็ดขาดครับเมื่อช่วงหน้าแล้งที่แล้วครับ กับผมครับได้ขุดหน่อแบ่งปันพี่น้องไปปลูกครับ แม้แต่จะช่วงออกปีครับพี่น้องเด้อ ช่วงออกปีครับ ช่วงออกปีหรือว่า ก่อนออกปีครับพี่น้อง ห้ามขุดหน่อเด็ดขาดครับมันจะทำให้กล้วยบ่สมบูรณ์ครับพี่น้องเด้อ กล้วยไม่สมบูรณ์ <laughs> ห้ามขุดครับ ห้ามขุดหน่อกล้วยเด็ดขาด ครับควรระวังครับพี่น้องเห็นหน่องามๆพี่น้องมาขอแบ่งหรือว่า มีคนมาขอไปปลูกครับ อย่าเพิ่งขุดครับ ให้มันแก่ซะก่อนครับ ให้มันแก่ซะก่อนเด้อ ให้กล้วยตัดเครือแล้วครับ คือเมื่อกี้ละ ผมตัดเครือไปแล้วก็ค่อยขุดหน่อไปปลูกครับ มันจั่งสิถูกครับ กล้วยจั่งสิสมบูรณ์นี่ครับ การเจริญเติบโตบ่เท่าใดครับพี่น้องเด้อ กล้วยเครือนี้ขุดหน่อช่วงวัยเจริญพันธุ์ครับ ก่อนออกปลีครับพี่น้อง ครับ ก่อนจากลาครับพี่น้อง ฝากแหน่เด้อครับ ช่องบ่าววินพิณซิ่งครับ หันมาดีทางการเกษตรแล้วครับ ปลูกผสมผสานบ้าง ส่วนมากเน้นทางกล้วยครับ ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์มากมายครับ ทดสอบลองเบิ่งเหมือนแล้วครับพี่น้องเด้อ ทดสอบลองดูครับ